You better love me again. You better love me again.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Reakitsune ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม อาร์ แอล ครับ โอ้โห ผมละคิดถึงเกมนี้ละเกินเพราะในที่สุดผมก็แก้ปัญหาเกมนี้เสร็จแล้ว เย้ เสียเวลานานโคตรเลยทุกคนในการแก้ <laughs> เอาซะตอนนี้ค่อนข้างลืมวิธีการเล่นไปค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ หุยแบบ อื้อหือ คิดถึงเกมนี้สุดๆ แทบจะ แทบจะดีใจทันทีที่ได้กลับมาเล่น <sighs> พอผมจะแก้ได้ผมเสียเวลาไปนานมากๆเลยแหละ ไม่อยากจะโม้ ผมต้องขังแกะให้ได้ ชึบ มันมีวิธีไอ มันมีวิธีไหนเอาขนแกะได้ไวๆมั่งวะเนี่ย นอกจากว่าจะฆ่าแกะเนี่ย แม่ เอาอันนี้ก่อนละกัน <sighs> มีความสุขจังเลยได้กลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้ง ตะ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  ตะเดเดนเตนเตะเตะเตะเอ้ยเตะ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  อือหือ โอ้โห พอได้กลับมาเล่นแล้วเกมเหมือนเกมใจดีขึ้น สงสัยเกมกลัวหายไปอีก ได้กลับมาเล่น อาร์ แอล ครับอีกรอบแล้ว โอ้โห โคตรมีความสุข ใช้เวลานานมาก กว่าจะแก้ได้ถึงขนาดนี้ เนี่ยเหมือน เหมือนเกมใจดีจริงๆนะเนี่ย คือเจอ เจอสิ่งดีๆหลายอย่างมาก เนี่ย ยังไม่เจอสิ่งมีชีวิตอันตรายเลยทุกคน ยกเว้นตรงบึงเนี่ยที่มันไม่ดีอยู่ ที่มันมันน่าจะไม่ดีอยู่ คือเกมใจดีเจอทั้งตัวนี้เจอไอ้ตัวนั้น แถมเจอบ้าน แถมเจอที่อาหารนู่นนี่นั่นอะไรนะก็ไม่รู้ หูเกมแบบ เหมือนเกมกลัวว่าจะหายไปอีกรอบเลยอะ เหมือนเกมง้อคนเล่นจังหวะเนี้ย <laughs> มีความสุขจริงๆเลย เอ๊ะ แปลกจัง ทำไมแกะพวกนี้มันยังสปอนอยู่วะเนี่ย ปกติแล้วมันจะหายไปนะ โอ้ ตรงนี้มีนี่ไงปะการัง หรือว่าดอกไม้ที่ตูเรียก โอ้ ออกจากเรือไงวะ ลืม no ออกสิ ออกสิ เฮ้ย ชิบหายแล้ว อ้าว ออกเรือไม่เป็น เอาเอาเอา คือยังไงระบบนั่งในเรือ กินน้ำ ต้องการจะลง ลง อ่า Z X C ไม่ใช่เลย โอ้ เอ้า เอ้า เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 อะไรเนี่ย เดี๋ยว ออกเรือไม่เป็นนี่ทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้ย ออกเรือ อู้ โอ้ ออกได้แล้ว ออกได้แล้ว เอ้า เอ๊ะ เดี๋ยว นี่เราอยู่ที่เดิมใช่ไหม เริ่ม เริ่มไม่ไว้ใจแล้วนะ อาร์ แอล ครับ ตูว่าเจ้าแปลกๆละ ไอ้เพื่อนยาก เจ้า เจ้าเล่นขี้โกงอะไรเนี่ย เออ แต่ก็ดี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  เจอของ แม่งรีสปอนของต่อหน้าอย่างนี้เลย อย่างแจ่ม อีกผีดรอปลงไปใต้น้ำ เฮ้ย เสียงอะไรอะ มาจากไหน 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 ของ ฮ่า เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อ๋อ มาจากไหนกันเนี่ย ไอ้พวกนี้ นี่เนี่ย อู้ อู้ ตัว ตัวอะไรตี อุ้ย ตัวนี้ไม่เอา ตัวนี้โหด ถอย ถอยไป ถอย ถอย ตาย เอื้อ กูตาย เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ แค่ออกจากเรือไม่ได้ นี่มึงซัมมอนเรือมาทั้งประเทศเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เกม เกม เดี๋ยว โอ้ย ปวดหัว เอ๊ะ มึงทำอะไรลงไปเกม โห ซัมมอนอะไรออกมาเนี่ย มึงผ่าภูเขาเป็นสองซีกเลยนะ หูแบบเละ <laughs> มาจากไหนเนี่ย ไอ แอล ครับ โอ้โหย โอ้โห มีของด้วย <laughs> ต่อให้ตายเมื่อกี้ก็คุ้มแล้วนะ ก็คุ้ม คุ้ม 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 ใช้ได้ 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 คุ้ม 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 ไม่ว่า ไม่ว่า ตายเมื่อกี้ไม่ว่า ตายเมื่อกี้ไม่ว่า ไม่ว่า ไม่ว่า ไม่ว่าเลย จริงๆ โห คุ้มมาก โอ้โห โคตรคุ้ม เป็นการเจอบั๊กที่สุดยอดมาก โอเค โอเค เออ เออ ยอม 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 อันตานี้ยอมให้ ตานี้ยอมให้ เออ เออ ไม่โกรธ ไม่โกรธ เกมไม่โกรธ <laughs> ตานี้ไม่โกรธให้กันแดะ เอ้ย แยกของ คุ้ม แต่จะโกรธถ้าเกิดตูยังตายกับไอ้ตัวนั้นอีก โห ข้าวของอะไรตูอยู่ด้านล่างเต็มไปหมดเลย มีตัวอะไรอยู่ใต้น้ำไม่รู้ด้วย โอ้โห เหล็ก <laughs> อื้อหือ มีไก่ด้วย <laughs> อะไรอ่ะ ไอรอนกูเลมก็มี แต่ไม่มีเตาเผา What the fuck ง่ายมองหน้า โห คุ้มอ่ะ คุ้มมาก เป็นความรู้สึกที่คุ้มมากๆ เชื่อได้เจ้าป่าเมื่อกี้เราฆ่ามันไม่ได้เราตายเลย โอ้ย โจมตีไม่โดนหรอก โจมตีไม่โดนหรอก เอ้ย โจะจุก อ่ะ โดนเฉย นี่ โอ้ย ไม่ถึง จุกหลบ มันบินสูงตลอดเวลาเลยอ่ะ ใครจะไปสู้ได้วะ ง่าฮ่าฆ่าได้แล้ว โห นี่ตัวยังอ่อนแออยู่เลยเนี่ย โดนนิดๆหน่อยๆก็จะตายละ แต่ทำไงได้ มันก็เล่นตีรัวเกิน <laughs> เลเวลสาม โอเคทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาอัดเกม rlcraft ต่อ โอ้ยเจ็บ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย